เฮ้ยแชท สมาร์ทโฟนในมือคุณอีก ห้า ปีก็ตกรุ่น อีก สิบ ปีอาจจะพัง แต่มองไปข้างหลังผมสิครับ กองหินยักษ์นี้ยืนตระหง่านท้าแดดท้าฝนมา สี่พันห้าร้อย ปี โดยแทบไม่ขยับเขยื้อน คุณรู้ไหมว่าช่วงเวลาที่พระนางคลีโอพัตรามีชีวิตอยู่ ยังใกล้เคียงกับยุคที่มี iPhone ใช้มากกว่ายุคที่สร้างมหาพีระมิดกิซ่าซะอีก มันเก่าแก่ขนาดนั้นเลยครับ คำถามคือ คนยุคนั้นที่ยังไม่มีล้อเลื่อนดีๆ ไม่มีเหล็กกล้า ไม่มีเลเซอร์ สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้ยังไง ใช้แรงงานทาสจริงเหรอ หรือมีเทคโนโลยีที่สาบสูญ หรือทำเสียงตื่นเต้น เพื่อนจากต่างดาว และที่พีคที่สุดคือการค้นพบล่าสุดที่ยืนยันว่า ข้างในนั้นยังมีพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ที่ปิดตายมาตลอด สี่พัน ปี วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกทฤษฎี ตั้งแต่วิทยาศาสตร์จ๋าๆ ไปจนถึงเรื่องดาราศาสตร์ที่น่าขนลุกใน Cityboyz Podcast ครับ ย้อนกลับไปยุคอาณาจักรเก่า Old Kingdom ฟาโรห์คูฟูสั่งให้สร้างสุสานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เดี๋ยวนะครับคำว่ายิ่งใหญ่มันอาจจะน้อยไปหน่อย น้ำหนักรวมของพีระมิดคือประมาณ หก ล้านตัน ถ้าคุณนึกภาพไม่ออก มันเท่ากับเอาช้างแอฟริกาโตเต็มวัย หนึ่ง ล้านตัวมายืนต่อตัวกัน หรือเท่ากับตึกระดฟ้าสมัยใหม่ สิบ ตึก หินส่วนใหญ่เป็นหินปูนที่หาได้แถวนั้น แต่ห้องของกษัตริย์ King's Chamber ข้างในทำจากหินแกรนิตสีแดง ซึ่งต้องขนมาจากเมืองอัสวานที่อยู่ห่างออกไป แปดร้อย กิโลเมตร ย้ำนะครับ แปดร้อย กิโล โดยไม่มีรถบรรทุก แล้วเขาตัดหินแกรนิตที่แข็งโป๊กได้ยังไง เครื่องมือยุคนั้นมีแค่ทองแดง ซึ่งอ่อนกว่าหินแกรนิต นักโบราณคดีเชื่อว่าเขาใช้เลื่อยทองแดงร่วมกับทรายที่มีความแข็งสูง ขัดถูไปเรื่อยๆ วันละนิด วันละนิด ลองนึกภาพความอดทนดูสิครับ ลืมภาพทาสที่ถูกเฆี่ยนตีไปได้เลยครับ หลักฐานใหม่จากการขุดค้นหมู่บ้านคนงานพบว่า คนสร้างคือแรงงานมีฝีมือที่ได้รับค่าจ้าง กินดีอยู่ดี มีเนื้อสัตว์ให้กิน มีหมอรักษา มันคือโปรเจกต์ระดับชาติที่คนทั้งแผ่นดินมาร่วมแรงกันในช่วงน้ำท่วมนาครับ แต่โจทย์ที่ยากที่สุดคือ เอาหินหนัก สอง ตัน ขึ้นไปวางบนยอดสูง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมตรได้ยังไง ทฤษฎีทางลาดตรงต้องยาวเป็นกิโล ทฤษฎีที่น่าเชื่อถือตอนนี้คือ ทางลาดวนภายใน เหมือนลานจอดรถห้างสรรพสินค้าที่ซ่อนอยู่ในตัวพีระมิดครับ ความเจ๋งคือการวางหินแต่ละก้อนมันแนบสนิทกันจนเอาบัตรเครดิต หรือแม้แต่เส้นผมสอดเข้าไปไม่ได้ ทั้งที่หินแต่ละก้อนรูปทรงไม่เท่ากันเป๊ะๆ นี่คืองานก่อสร้างระดับ masterpiece ที่ช่างยุคปัจจุบันยังต้องคารวะ สิ่งที่เราเห็นทุกวันนี้คือแกนในที่ขรุขระครับ แต่เมื่อ สี่พันห้าร้อย ปีก่อน พีระมิดถูกหุ้มด้วยหินปูนขัดมันสีขาวจั๊วะ สะท้อนแสงอาทิตย์จนแสบตา มองเห็นได้จากระยะไกลเหมือนดวงดาวบนพื้นดิน มาถึงเรื่องที่ทำให้สายวิทย์ต้องกุมขมับ คณิตศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ครับ ถ้าเอาความยาวรอบฐานหารด้วยความสูงคูณ สอง ผลลัพธ์ที่ได้คือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า หรือค่าพายนั่นเอง ทั้งที่ค่าพายเพิ่งถูกนิยามอย่างเป็นทางการในอีกพันปีต่อมา ไม่ใช่แค่พายครับ แต่ยังมีค่าไฟหรือสัดส่วนทองคำ Golden Ratio หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ซ่อนอยู่ในโครงสร้างสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นสัดส่วนที่พบได้ในธรรมชาติตั้งแต่เปลือกหอยยันกาแล็กซี่ บังเอิญเหรอ หรือเขารู้ความลับจักรวาล ยังไม่พอ ถ้าเรากางแผนที่โลกออกมา แล้วหาจุดกึ่งกลางของแผ่นดินทั้งหมดบนโลก Geographical Center of Earth เชื่อไหมครับว่าพิกัดนั้นตกอยู่ที่มหาพีระมิดแห่งกีซ่าพอดีเป๊ะ และอย่างที่เกริ่นไปตอนต้น มันหันหน้าไปทางทิศเหนือจริง True North ไม่ใช่ทิศเหนือแม่เหล็ก คลาดเคลื่อนน้อยมาก น้อยกว่าหอไอเฟลที่สร้างด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ซะอีก การจะหาทิศเหนือได้เป๊ะขนาดนี้ ต้องใช้การสังเกตดวงดาวที่แม่นยำสุดๆ อีกเรื่องที่น่าทึ่งคือ มันถูกออกแบบให้รองรับแผ่นดินไหวและความร้อน ตัวก้อนหินไม่ได้เรียงแบบยึดตายตัวหรือมอท่าทั้งหมด แต่มีการให้ตัวได้หรือ flexible ทำให้อียิปต์ผ่านแผ่นดินไหวมาหลายครั้ง แต่พีระมิดยังยืนหยัดอยู่ได้ อันนี้คือทฤษฎีสมคบคิดที่ดังมากครับ พิกัดละติจูดของพีระมิดคือ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเก้าสองสี่ห้าแปด องศาเหนือ ตัวเลขนี้ดันไปตรงกับความเร็วแสง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบแปด เมตรต่อวินาที แบบเป๊ะทุกทศนิยม บังเกิญเหรอ หรือผู้สร้างต้องการบอกใบ้อะไร พักเรื่องตัวเลขมาดูท้องฟ้ากันบ้างครับ ทฤษฎี Orion Correlation ของคุณโรเบิร์ตโบวาลบอกว่า พีระมิดทั้งสามไม่ได้วางสเปะสปะ แต่เป็นกระจกเงาของกลุ่มดาวนายพราน หรือ Orion's Belt ทำไมต้องโอไรออน เพราะชาวอียิปต์เชื่อว่ากลุ่มดาวนี้คือตัวแทนของเทพโอซิริส เทพแห่งความตายและการเกิดใหม่ ส่วนแม่น้ำไนล์ก็เปรียบเสมือนทางช้างเผือก หรือมิลกี้เวย์ที่พาดผ่านท้องฟ้า แต่จุดพีคคือ ตำแหน่งดาวบนฟ้าจะตรงกับตำแหน่งพีระมิดบนดินแบบเป๊ะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต่อเมื่อเราย้อนเวลากลับไปเมื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่แล้ว นี่แหละคือปัญหา นักโบราณคดีบอกว่าพีระมิดสร้างเมื่อ สี่พันห้าร้อย ปีก่อน แต่ดาราศาสตร์บอกว่าแปลนของมันถูกวางไว้เมื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน นี่เรากำลังมองเห็นอารยธรรมที่เก่าแก่กว่าที่เรารู้จักหรือเปล่า หลักฐานสนับสนุนเรื่องนี้อยู่ที่สฟิงซ์ครับ นักธรณีวิทยาพบร่องรอยการกัดเซาะของฝนตกหนักบนตัวสฟิงซ์ แต่อียิปต์เป็นทะเลทรายมานานแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ฝนตกหนักขนาดนั้นคือยุคน้ำแข็งเมื่อ หนึ่งหมื่น ปีก่อน และเมื่อ หมื่นห้าพัน ปีก่อน ในวันวิสุวัตหรือ Equinox สฟิงซ์ซึ่งมีตัวเป็นสิงโต จะหันหน้าไปเจอกลุ่มดาวสิงโต หรือลีโอ ที่ขึ้นทางทิศตะวันออกพอดีเป๊ะ เหมือนจิ๊กซอว์มันต่อกันครบหมด เอาละเลิกดูดาวแล้วมุดเข้าไปข้างในกันครับ ทางเข้าปัจจุบันที่เราใช้เป็นรูที่โจรขุดเจาะเข้าไปในสมัยก่อน อัลมามุนส์ทันเนล เพราะทางเข้าจริงถูกซ่อนไว้อย่างเนียนกริบ เมื่อเข้าไปแล้วคุณจะเจอกับ Grand Gallery โถงทางเดินยักษ์สูง แปด เมตร ผนังทำแบบ corbelled หรือเรียงหินยื่นออกมา ที่น่าทึ่งคือ รอยต่อของหินมันเนียนจนแทบไร้รอยต่อ และมันช่วยกระจายน้ำหนักมหาศาลด้านบนได้ ปลายทางคือห้อง King's Chamber ที่นี่มีโลงหินแกรนิตหรือซาร์โคฟากัสตั้งอยู่ แต่มันแปลกมาก เพราะขนาดโลงใหญ่กว่าประตูห้อง แปลว่าพวกเขาต้องวางโลงไว้ก่อน แล้วค่อยสร้างพีระมิดครอบลงมา โลงหินนี้ถูกตัดจากหินแกรนิตก้อนเดียว เจาะเป็นรูสี่เหลี่ยมที่ได้ฉากและมุมเป๊ะมาก เหมือนใช้สว่านหัวเพชรความเร็วสูง นักวิศวะบอกว่าทำยากมากแม้แต่ในสมัยนี้ แต่ที่น่าสงสัยคือ เราไม่เคยเจอมัมมี่ของฟาโรห์คูฟูในนี้เลย ห้องว่างเปล่า ไม่มีสมบัติ ไม่มีภาพวาดฝาผนังเหมือนสุสานอื่น หรือนี่จะไม่ใช่สุสานตั้งแต่แรก คริสโตเฟอร์ดันเสนอทฤษฎีบ้าดีเดือดว่าพีระมิดอาจเป็นโรงไฟฟ้า หรือ power plant ผลิตพลังงานไมโครเวฟ โดยใช้หินแกรนิตที่มีควอตซ์และปฏิกิริยาเคมีจากช่องลม ฟังดูไซไฟนะ แต่มีคนเชื่อเยอะมาก ตัดกลับมาที่ความจริงปี สองพันสิบเจ็ด ทีมสแกนพีระมิดใช้เทคโนโลยี Muon หรือ Muon Tomography ซึ่งเหมือนฝนรังสีคอสมิกที่ตกลงมาใส่โลก หินหนาจะกั้นมิวออนได้ แต่ช่องว่างจะปล่อยให้ผ่าน ผลสแกนโชว์ชัดเจนว่ามีช่องว่างขนาดยักษ์ ยาวกว่า สามสิบ เมตร ลอยอยู่เหนือแกรนด์แกลเลอรี่ รูปร่างคล้ายกันเปี๊ยะ นักวิทย์เรียกว่า The Big Void มันถูกปิดตายมา สี่พันห้าร้อย ปี ไม่มีทางเข้า ไม่มีทางออก และล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เราส่งกล้องงูหรือ Endoscope เข้าไปในช่องว่างอีกจุดเหนือทางเข้าหลัก ภาพที่เห็นคือทางเดินทรงหน้าจั่ว หรือเชเวรอน ที่สวยงามและว่างเปล่า นี่คือภาพแรกจากภายในที่มนุษย์ได้เห็นในรอบ สี่พัน ปี คำถามพันล้านคือ ใน Big Void มีอะไร บางทฤษฎีอ้างอิงจากตำราโบราณว่า ฟาโรห์จะต้องเดินทางผ่านประตูแห่งดวงดาว ในนั้นอาจมีบัลลังก์เหล็กจากอุกกาบาตเพื่อส่งวิญญาณสู่ท้องฟ้าก็ได้ หรือมันอาจจะเป็น Hall of Records ห้องสมุดที่เก็บภูมิปัญญาของอารยธรรมที่สาบสูญ แอตแลนติส วิธีการสร้างพีระมิด ความลับจักรวาล ถ้าเจอจริง ประวัติศาสตร์โลกเปลี่ยนแน่นอน ตอนนี้เรายังเจาะเข้าไปไม่ได้ เพราะจะทำให้โบราณสถานเสียหาย แต่นักวิทย์กำลังพัฒนาหุ่นยนต์บินได้ขนาดจิ๋ว หรือ Blimp Drone เพื่อลอยเข้าไปสำรวจผ่านรูเล็กๆ อดใจรออีกนิด ความจริงกำลังจะเปิดเผย ไม่ว่าพีระมิดจะเป็นสุสาน โรงไฟฟ้า หรือปฏิทินยักษ์ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ มันเป็นหลักฐานของความมุ่งมั่นของมนุษย์ ที่จะสร้างบางสิ่งให้ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตตัวเอง และคงอยู่ตลอดไป สุภาษิตอาหรับบอกว่า มนุษย์กลัวเวลา แต่เวลากลัวพีระมิด มันเห็นอารยธรรมเราเกิดและดับมานับไม่ถ้วน และมันจะยังคงอยู่ตรงนั้นหลังจากพวกเราจากไป ความลับของห้องที่ยังไม่ถูกเปิด อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย หรืออาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของปริศนาใหม่ก็ได้ ใครจะรู้ คุณล่ะครับ คิดว่าใน Big Void มีอะไรซ่อนอยู่ มัมมี่ สมบัติ หรือความว่างเปล่า พิมพ์บอกผมข้างล่างหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปยาวๆ ข้อมูลแน่น ๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ